สวัสดีนะครับ ผมไอโอเอง ตอนนี้เป็นเวลา 8:07 นะครับ ผมอยู่บนรถแท็กซี่นะครับ ตอนนี้ ข้าวก็กินเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้เราจะไปที่จีนกันนะครับ เป็นครั้งแรก ตอนนี้ห้ามถึงสนามบินเนี่ยประมาณ 10:30 แต่ตอนนี้เนี่ย 8 โมงแล้วนะครับ ผมต้องทำเวลามากๆเลยนะฮะตอนนี้ เมื่อคืนตื่นเต้นนะครับ นอนไม่หลับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากเรากินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกินเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ผมจำชื่อเจ้าตัวนี้ไม่ได้แล้ว แต่จะมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของแพ้ความสูงนั่นเองนะครับ ก็กินเผื่อไปด้วยเนาะ แต่ว่าแต่จะเจาะยังไงล่ะเนี่ยชิบหายแล้ว เอาเป็นว่าใกล้ถึงสนามบินเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ตอนนี้ขอนั่งกินอะไรบนรถให้เรียบร้อยก่อน ไปครับ เจอกัน ดูครับ แน่นอนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมหลงทาง ตอนนี้เราต้องไปแลกเงินด้วย แต่แลกเงินสนามบินมันแลกยังไงเอ่ย อุ๊ย ไปไหนดีอ่ะ รู้สึกเคว้งมากเลยอ่ะตอนเนี้ย อุ๊ย เคว้งมากเลยครับทุกคน ผมจะไปไหนดีอ่ะ ไม่จริงเราต้องติดต่อคนอื่นก่อนตอนนี้ เดี๋ยวหาที่ก่อน แป๊บนึงนะ ตรงไหนดี อุ๊ย เคว้งอ่ะ รู้สึกหลงทางไงไม่รู้ว่า ผมต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าผมเป็นคนเดินทางไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ ที่ผ่านมาต้องมีคนนำทางตลอด แต่หลังจากนี้ก็คงต้องเดินทางเพียงคนเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมเจอแล้วเหมาะที่สุด ตรงนี้ครับผม ถังขยะ <laughs> ไม่ใช่ นี่ครับข้างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตสอบถามก่อน ฝ้าย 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 ฝ้ายน่าจะถึงก่อนเราเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะกับเช้าวัน เดินทาง อันสดใส วันนี้ก็เป็นวันเดินทางนะคะ ขอให้ใส่กระเป๋าเสร็จเลยแต่ว่าไฟก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเรานัดเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิเวลา 10:30 นนะคะ ยังไงก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เช้านี้ต้องกินข้าวเช้าและก็กินยา หงจินเทียน ยาตัวนี้ เป็นยาตัวนี้ แล้วต้องกินยา ตั้งแต่ ก่อนมาเดินทางและวันที่เรากำลังจะเดินทางขึ้นที่สูงแล้วเราก็ยังจะต้อง กินยาอยู่นะคะ ก็ ไปอาบน้ำก่อน แล้วเจอกันที่ สนามบิน ไป
นี่สำคัญมากครับ ไอ้ตารางอันเนี้ย ผมดูไม่เป็นเลยเว้ย ใครดูเป็นบ้าง เนี่ย ไอเนี่ย มันดูยังไงอะ เที่ยวบินขาออก เหมือนเคยมีคนสอนดูอยู่นะครับ แต่ก็ลืมแล้ว อันนี้ดูไม่เป็นเลยนะครับ ใครดูเป็น ช่วยพิมพ์อธิบายใต้คอมเมนต์ด้วย นะครับ ให้กับมือใหม่ในการเดินทางอย่างผม เดี๋ยวนี้ผมต้องมาถามพี่ฟ้านะครับ ว่ามันดูยังไงเอ่ย
7
นี่นะครับ เจอแล้วครับ พี่ฟ้า F-Star ของเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฉันมาก่อนนะคะวันเนี้ย
อุ๊ยคุณมาก่อนได้ไงผมนี่
อ๋อโอเคโอเคคุณมาก่อนโอเคคุณมาก่อน
<laughs> ผมต้องพูดผมมาก่อน
<laughs> โอเค
นี่นะครับ
4360691
คุณฝ้ายก็กำลังแลกเงินอยู่เนาะ จริงการแลกเงินก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ที่ผม คิดว่าน่าจะง่ายๆก็คือบอกจำนวนเงินนั่นแหละ แล้วก็เป็นสกุลเงินของประเทศนั้นๆที่เข้าใจนะ ใช่อ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนในการแลกเงินนะครับ อันนี้ ลืมอ่ะ ก็เลยต้อง ให้ฝ้ายจ่ายไปก่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เริ่มมาคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าการที่เราแลกเงินไปเนาะ ที่เราตีถัวถัวแบบถัวถัวเลยแบบว่าถ้วน500ถ้วน1,000ถ้วน3,000ถ้วนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบางที เงินที่เราต้องการอย่างสมมติเนี่ย100หยวนอาจจะไม่ถึง500บาท อาจจะถึงแค่เขาเรียกว่า456บาท
เอ้ามันไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า rate ค่าเงินของต่างประเทศเนาะเขาจะมีจุดทศนิยมเนาะ
อืม
คือเราต้องเช็คเกือบตลอดว่าเฮ้ย rate เงินช่วงนี้ตกหรือว่าคือคนที่เล่นเทรดหุ้นอะไรพวกนี้ก็น่าจะรู้เนาะว่าค่าเงินอะไรมันดีดกันได้ซึ่งช่วงนี้
อ่า
มันก็ประมาณ4จุด ประมาณกี่หยวนแน่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปเช็คดูใช่ต้องไปเช็คดูว่าวันนี้
ประมาณนี้
rate วันนี้ ไม่ถึง5หยวน
15 หยวน
ใช่แต่ถ้าเอาให้แบบคิดราคาสมมุติคนที่แบบว่าเป็นสายแบบ คำนวณเงินอะ
อ่า
การคิดเงินแบบถัวเฉลี่ยแบบถ้วนอะง่าย เพราะฉะนั้นอะ เราเตรียมเงินแบบถ้วนไปก่อนไม่มีปัญหาแน่นอน
อืม
นี่ข้าว
เออกินเลยซื้อเลยซื้อเลย
นี่ สแกนนะคะ
ได้ค่ะ50 บาทค่ะ
อ๋อไม่มีน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
น้ำเปล่ามีค่ะอยู่ในตู้เย็นสามารถหยิบได้เลยผลไม้
อ๋อ เห็น ตาในตา มีสีตาแต่มองไม่เห็น
น้ำเปล่ามีอยู่ในตู้เย็นค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ใส่
มา ใส่รวมได้ไหมคะหรือว่าใส่แยกก็ได้
คุณหนักคุณติงเขาคุณป้า
Sorry ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
60ค่ะ สแกนจ่ายนะคะ
ก็อย่าลืมมาตำนะครับ ร้านคุณพลอยร้าน8นั่นเอง กับข้าวราคาถูกมาตำได้ คุณฝ้ายก็จัดไปแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ เจ้าของร้านน่ารักด้วยนะครับ นี่ได้ข้าวไปแล้วคนนี้
หิวอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขากันนะครับ แต่ตอนนี้ขอขึ้นไปหาพี่ฟ้าก่อน
ถูกต้อง
ว่าจะยังไง
ถูกต้อง
ไปครับ
ไปค่ะ
และสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้นะฮะคือหัวหน้าทัวร์ของเราเนี่ยกำลังแนะนำการเดินทางเข้าประเทศจีนเป็นครั้งแรกนะครับว่าต้องทำอะไรเขียนอะไรบ้างแล้วเราก็มาที่จุดเช็คอินนะครับเพื่อจองตั๋วแล้วก็โหลดกระเป๋าเตรียมเดินทางไปที่ gate นั่นเองครับนี่ก็จะได้ boarding pass มานะครับและนี่ครับคุณก๊อฟคุณคิดนะครับจากเพจพวกเราไปเจอนี่มาแล้วก็คุณอ้ามจากเพจถ่ายรูปกันไหมนะครับเดินทางไปกับเราด้วยนั่นเองแล้วเราก็พากันเดินทางไปที่ gate นะฮะตรงนี้จะเป็นบันไดวัดใจของใครหลายๆคนนะครับเวลามาส่งเพื่อนหรือครอบครัวหรือคนรักไปต่างประเทศเนี่ยช่วงเราจะถูกจำกัดไว้ที่บันไดเลื่อนตรงนี้นั่นเองครับใครนะฮะที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการมาส่งใครสักคนที่บันไดเลื่อนที่นี่เนี่ยลองพิมพ์ประสบการณ์ของคุณมาให้เราได้อ่านกันหน่อยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวจะพากันเศร้าไปซะก่อนหลังจากตรวจสิ่งของนะครับพวกเราก็มากินข้าวกันบน gate สนามบินนะครับอาหารค่อนข้างอร่อยเลยนะครับแต่ราคาก็เอาเรื่องเช่นกันนะครับจะซื้ออะไรเนี่ยก็คิดดีๆกันนิดนึงนะฮะนี่ครับก็ถึงเวลาเดินขึ้นเครื่องแล้วนะครับผมเดินทางกับสายการบินลู่ลี่แอร์ไลน์นะครับบินตรงถึงลี่เจียงเลยใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนะครับและสิ่งที่ผมรอคอยมาตลอดตั้งแต่เช้ากำลังจะเกิดขึ้นครับนั่นก็คือการ take off ครั้งแรกของผมนั่นเองครับ
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ โอ้ จอแบบ ปึ้ม ถึงแล้ว นะคะ เรามาถึงที่สนามบินลี่เจียงแล้ว Morning
女士们、先生们，我们已抵达丽江，飞机正在滑行。为了安全，在系好安全带时的面前，
เช้าแล้ว เช้าแล้วนะคะ เต็มอิ่มมากสองคนนี้เต็มอิ่มมาก
请保持安全带扣好系紧。
วิวธรรมชาติชนบท
Emergency for safety. Please remain seated with your seatbelt securely fastened and ensure
แต่ว่าอย่างที่ถ่ายให้ดูไปค่ะคือภูเขาล้อมรอบสวยมาก
Seatbelt sign is off. Please be careful when opening the Compartment.
ภูเขาล้อมรอบค่อนข้างสวยมากเลยทุกคน
Baggage terminal. Please prepare your passport
หลับไม่รู้เรื่อง
and
เรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
documents for inspection.
ไม่เกิดอะไรเลย
เทคออฟตอนไหน
They realize. See you next time.
ส่วนพี่ฟ้าก็หลับตั้งแต่เครื่องขึ้นจนเครื่องลง
แน่นอนเราต้องใช้พลังงาน
ใช่ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเลยหลังจากเสร็จตมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาจีนครั้งแรกกับตมจีนจะเป็นยังไงนะคะทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
นี่ห้องของเรา และ นี่นะคะคือ ห้องพักของเราในค่ำคืนนี้นะคะ นี้พี่ฟ้ากำลังเก็บภาพอยู่ โอ้ถือว่าได้นะคะ ถือว่าได้ แต่ว่าข้างนอกเขาจะเป็นเหมือนแบบ น่าจะเป็นที่นั่งแล้วล่ะ ที่นั่งที่ดื่มที่ drink แล้วล่ะแล้วเราไม่ใช้เราก็แค่ ปิด แต่ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นบุหรี่ ไม่มีกลิ่นบุหรี่นะคะ
ที่เราเตรียมไง
โอเค เพราะปกติเลี้ยวเข้ามาในห้องโรงแรมจีนเขาจะมีกลิ่น เป็นกลิ่นบุหรี่เลย แล้วก็กลิ่นอับประมาณนี้ แต่เข้ามาแล้วไม่มีเลยนะ แล้วก็ล็อกห้องผู้หญิงนะคะ นี่ก็เป็นสภาพของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำโห เล็กไหมก็เล็กนะคะ มีอุ้ยมีสายฉีดนะ เลยส่วนห้องน้ำ <laughs> ค่ะ ตามภาพ นี้เลย นี้เลย นี่ได้เป่าผมให้อะไรให้นะคะผ้าขนนมผ้าขนหนูแก้วน้ำ แล้วก็สิ่งที่ทำไม่ได้คือมาเปิดลิ้นชักนี้เราจะเห็นเป็นเซตนะคะ แปรงเปิงอะไรพวกนี้เนาะนี่เราจะเห็น แล้วก็มีห้องน้ำให้ แล้วก็ shower gel conditioner นะคะ แชมพูมีให้ เป็นแบบฝักบัวนั่นเอง ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาเรียกว่าทริปนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นตอนประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอน 1 ทุ่มครึ่งเราเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวแล้วก็พักผ่อนร่างกายก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยนะคะ นั่งรถมานาน แล้วก็ง่วงด้วย <laughs> ใช่ไหมคะพี่ฟ้า เพลียมาก
ง่วงมากเลยค่ะดูสภาพหน้า
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดภาพกันไปเลยนะ
บนเครื่องต้องเอาคืน แล้วยังไงลงเครื่องมาวันนี้ทิ้งกระเป๋า
อะไรรู้ไหม
ลืม
โค้กเก่าอ่ะโค้กที่จีน
มียำ
มันไม่ค่อยอร่อย
มีปลา มีผัก มีไข่อะมีไก่ ซุป
อันนี้กินเหมือนยำไก่
น่ากิน
เป็นยำไก่
ใช่กินอะไรนะคะ ขอตัวนะคะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว หิวข้าวตาลายแล้ว นี่ค่ะ
ผมขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ นะครับพี่บ้าน
เที่ยวด้วยกันอย่างนี้สิตลอดเลยสุดยอด
เฮ้ยโอ้โห เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรเอ่ย วันนี้คนมุงดูอะไรก็ไม่รู้อะครับ หลักๆเหมือนเห็นเป็นการเผาอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราแค่อยากรู้นะครับว่ามันมีอะไรกันแน่
ไม่รู้ไม่เขาจุดแต่ว่าแยกย้ายจุดเสร็จแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าจุดเพิ่มความอุ่น
我们的篝火会即将开始，自己的老人和小孩自己照看好自己的贵重。
เอาดู
เขาก็ประกาศนะครับว่าหลบไประวังไฟนะครับ
โอ้ยเขามาให้เอา exercise คลายความหนาว
เต้นด้วยอ่ะ ชิบหายแล้ว
ว้าว คอนเทนต์รายวัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราต้องรอ คอนเทนต์รายวัน คอนเทนต์รายวันเวอร์
นี่ไงเราก็ต้องหาที่แทรกเข้าไป
จากที่คุณเห็นตอนนี้นะครับนี่คือการเต้นรอบกองไฟที่จีนในลี่เจียงนั่นเองครับคือการแสดงวัฒนธรรมของชนเผ่านาซีนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้โดยช่วงค่ำของทุกวันในบริเวณเมืองโบราณลี่เจียงนั่นเองครับโดยจะเป็นการรวมตัวรอบกองไฟขนาดใหญ่เพื่อร้องเพลงแล้วก็เต้นรำร่วมกับชาวบ้านลักษณะกิจกรรมเนี่ยจะเป็นการเฉลิมฉลองและแสดงออกถึงความสามัคคีผ่านการเต้นรำและร้องเพลงพื้นเมืองครับวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสชีวิตและวัฒนธรรมพื้นเมืองนั่นเองครับใครมาเห็นครั้งแรกก็จะแปลกตาหน่อยนะครับ เอ้ย นี่นะครับ ของกินเล่นอันแรกที่ซื้อ โยเกิร์ตเขาบอกนะเขาบอกว่าโยเกิร์ตขวดครับทุกคน กลิ่นโยเกิร์ตชัดมาก เป็นการกินที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันโยเกิร์ตขวดปกติเราจะกินที่ประเทศไทยเราจะกินแต่อันนี้ใช่ไหมที่มันตักออกมา อร่อยมากทุกคน เฮียโคตรอร่อยอ่ะ มันคือโยเกิร์ตเลยเว้ยโยเกิร์ตแบบเต็มเนี่ย แต่เปลี่ยนวิธีการกินเป็นการดูดแทนดูด ผมอร่อยมาก คิดว่าน่าจะเป็นสตรอเบอรี่มากกว่า สตรอเบอรี่ รสชาติใกล้เคียงกับไทยนะ20 หยวน
เขาบอกล่อซื้อเหมือนเซเว่นเลยอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นของท้องถิ่นนะอร่อยนะ delicious อ่ะ
<laughs> delicious
เอามาเอามา
แล้วมึงก็มาเนี่ยนะ ไหนไม่ได้ ครัวซองมีครัวซองป่ะ
นม
มีนมนะครับ
สตรอเบอรี่ ครัวซอง and milk
มีนมด้วย นี่คุณป้าก็ซื้อจัดเต็มเลยนะ
เดี๋ยวจะไปกินที่ที่พัก
ใช่อาจจะเสียงดังไปสักหน่อยนะครับเพราะว่ากิจกรรมรอบกองไฟตอนนี้ก็ ยังดำเนินไปตามปกตินะครับอันนี้ ก็จอยๆม่วนๆกันไปเนาะส่วนพวกเราก็อยู่กันแถวนี้แหละนั่งชมวัฒนธรรมของเขาไปประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไงค่อยว่ากันครับกับวันที่2เจอกันครับบ๊าย
เจอกัน
กัน
สนใจรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ F-Star Travel นะครับมีแอดมินคอยตอบตลอด ถ้าไม่ตอบก็ทักซ้ำเข้ามาได้ และอย่าลืมถูกทั้งทีต้องพี่หมี F-Star